สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วันนี้วิชาภาษาอังกฤษเสริม ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จักกับคุณครูกันหน่อยนะคะ คุณครูมีชื่อว่า นางสาวนิตยานิลจันทร์นะคะ หรือนักเรียนสามารถเรียกคุณครูได้ว่าคุณครูหนูนิด ซึ่งคุณครูจะสอนวิชาภาษาอังกฤษเสริมของระดับชั้นป .สาม นะคะ สำหรับหัวข้อเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียน สำหรับรายวิชาภาษาอังกฤษเสริมนะคะ ก็คือเรื่อง Common Noun นะคะ Common Noun นักเรียนเคยได้ยินคำว่า noun คำนี้มาก่อนหรือเปล่าคะ N O U N noun นะคะ noun นี่คือคำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่เราใช้เรียกสิ่งต่างๆ ซึ่งคำนามก็จะคำนามก็จะแบ่งออกเป็นหลายประเภท แต่วันนี้ประเภทที่เราจะเรียนก็คือ common คำนี้นะคะ C O M M O N common รวมกันจะอ่านว่า common noun ซึ่งคำว่า common เนี่ยคือทั่วไป ก็คือไม่ได้ระบุว่าเป็นสิ่งไหนหรืออันไหน ก็คือทั่วๆไป เพราะฉะนั้นแปลรวมกัน common noun ก็คือคำนามทั่วไป คำนามทั่วไปนี่นะคะ ความหมายก็คือคำนามที่เราใช้เรียกสิ่งต่างๆ ทั่วไปไม่เจาะจง ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ หรือสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ วันนี้คุณครูหนูนิดมีตัวอย่างคำนาม เกี่ยวกับ คำศัพท์ที่เราใช้เรียกคน เรียกสัตว์ เรียกสิ่งของ เดี๋ยวมีคำว่าอะไรบ้าง เราไปดูในสไลด์ต่อไปกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะคือ person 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 นี่คือคนนะคะ คน คำแรกได้แก่ farmer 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 ดูจากรูปภาพแล้ว นักเรียนน่าจะพอเดาได้นะคะว่า farmer เนี่ยคือใคร คำต่อมา doctor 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 ก็คือคุณหมอนะคะ ดูจากรูปได้เลย ต่อมา teacher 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 ก็คือคุณครูหนูนิดนั่นเอง ก็คือคำว่าคุณครู ต่อไปค่ะ girl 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 ดูจากรูปแล้วเป็นเด็กผู้หญิง เพราะฉะนั้น girl คือเด็กผู้หญิงนะคะ ส่วน boy boy คือเด็กผู้ชาย ต่อมา man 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 ดูจากรูปภาพแล้วพอจะเดาได้ไหมคะว่าคือใคร woman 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 ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะเดาได้ไหมคะคำว่า man เนี่ยนะคะ แปลว่าผู้ชาย ผู้ชายนะคะ ส่วน woman ก็คือผู้หญิงนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นประเภท animal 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 ก็คือสัตว์นะคะ ซึ่งในโลกของเราเนี่ยมีสัตว์มากมายหลายชนิด ซึ่ง animal เนี่ยก็คือคำนามทั่วไปเช่นกันนะคะ คำแรกนะคะได้แก่คำว่า goldfish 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 ดูจากรูปแล้วมีใครเลี้ยงไว้ที่บ้านไหมคะ ใครชอบเลี้ยงปลาทองบ้างคะ ต่อไปค่ะ wolf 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 ก็คือหมาป่านั่นเองนะคะ ต่อมา goose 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 ก็คือห่านค่ะ คำต่อมา turtle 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 ก็คือเต่านั่นเองนะคะ ต่อมา duck duck เป็ดนะคะ ต่อไป hippo hippo นักเรียนเคยเห็นฮิปโปบ้างหรือเปล่าคะ ต่อมาค่ะ elephant elephant คำนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะ ประเภทต่อไปของคำนามทั่วไปที่เราจะเรียนกันในชั้นนี้นะคะ ก็คือ thing thing ก็คือสิ่งของนะคะ ก็ได้แก่ข้าวของเครื่องใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ใช้ในบ้านเรือน อุปกรณ์การเรือน หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือหรือสิ่งต่างๆที่เราใช้นะคะ ก็คือรวมอยู่ในสิ่งของแบบนี้จะเป็นคำนามทั่วไปนะคะ คำแรกได้แก่คำว่า soap soap คำต่อมา sofa sofa คำต่อมา bookcase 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 เนี่ยคือชั้นวางหนังสือนะคะนักเรียน ต่อมา mop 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 คำต่อไป computer computer คำต่อมา sharpener sharpener คำสุดท้าย bag bag สำหรับคำศัพท์ที่คุณครูหนูนิดได้สอนไปวันนี้นะคะ ขอให้นักเรียนจำแล้วก็เอาไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่คุณครูได้สั่งงานไว้ สำหรับบทเรียนวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย